สำหรับคนที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มาอธิษฐานกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ เรามาเช็คพลังงานของพวกคุณกันนะคะ ว่าพลังงานของพวกคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อธิษฐานนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ หรือความรักนะคะ หรือสิ่งต่างๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณลุยไปข้างหน้าได้เลยนะ คุณจะประสบความสำเร็จเหนื่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยแต่ว่าสำเร็จนะคะ คุณจะสำเร็จแน่ค่ะ คุณจะมีการเฉลิมฉลองนะคะ แต่คุณจะเหนื่อยนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ หมายถึงคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ขอบคุณค่ะ